สวัสดีค่ะ เบิ่งแหน่หิมะตกอีกแล้วพี่น้อง ตกดูตกนำกระดอกกระเดี่ย แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ตกหลายดอก ตกน้อยๆโปรยโปรยปรายปราย ทางอื่นเขาหมดล่ะ ทางนี้ยังนำมาอยู่คือเก่า ขาวอากลากอยู่คือเก่าพี่น้อง <laughs> มื้อใดก็มีแต่หิมะหิมะโอ้ย นอร์เวย์ โอ้ my god <laughs> มีแต่หิมะละ เมืองอันนี้บ่มีฮ้อนนำหมู่ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่หนาวกับหนาว ผู้ใดอยากมามาเด้อ <laughs> มาม่วนมาซื่นนำกัน ย่างกลับบ้านเด้นี่ ทางกลับบ้านก็สิเปลี่ยวๆแหน่จักหน่อย ขณะนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะคะ เดินกลับบ้านค่ะ ทางย่างกลับบ้าน ย่างเป็นหมู่กันพี่น้อง <laughs> ไปนำกัน หาหมู่ย่าง พอมีแฮง สิให้เบิ่งว่ามันเปรี้ยวปานใดเด้อ แป้นแป้นนี่ก็ป่าเด้นี่ ถ้าได้ว่าเขาล้อมรั้วไว้อยู่ดอก <laughs> ล้อมรั้วไว้บ่ให้สัตว์บ่ให้หยังมันออกมาเนาะ มันอันตรายเด้ล่ะ <laughs> ชินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างซุมื้อย่างซุมื้อหลายก็ชินหมดแล้วล่ะ จักหยังก็เป็นหยัง เป็นหมู่กันละซุมื้อนี่ <laughs> ไปเรื่อยๆ มีแต่หิมะขาวอากลากอยู่ พวกเขานอนหมดแล้วเจ้าของยังย่างอยู่ นี่ล่ะชีวิตต่างแดนพี่น้องเอ้ย <laughs> ความลำบากลำบน <laughs> ถนนหนทาง เอาความ เอาบรรยากาศข้างๆทางมาให้เบิ่งเด้อ ย่างไปนำกันย่างเป็นหมู่กัน <laughs> มื้อใดก็พันป่าแต่กับหิมะ ร้อยวันพันปีมีแต่หิมะ ซุมื้อซุเว็นน่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตน่ะ หาลางเทื่อ หิมะก็ท่วมอยู่ กว่าสิลุยเมือบ้านได้ ย่างกลับบ้านมื้อละสองกิโลเดะเนี่ย จากที่ทำงานกลับมานี่ เอาอิหยังแน่นอนเนาะกับชีวิตพี่น้อง ไปเรื่อยๆหั้นล่ะคนเรา มีเวียกมีงานให้เฮ็ดมันก็ดีแล้ว ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ด เนาะ ถ้าบ่มีงานเฮ็ดแฮ่งลำบากเดะ อยู่ไสก็ลำบากหมดล่ะค่ะ เว้าถึงความลำบากนะ อย่าเอาความลำบากมาเป็นประเด็น อย่าเอาความลำบากมาเป็นประเด็นในการต่อสู้ ชีวิต เว้าปลอบใจเจ้าของหั้นนะ <laughs> อันใดมันสิเฮ็ดให้พลังอิหยังก็ <laughs> อันใดมันสิเฮ็ดให้เรามีพลังในการต่อสู้เราก็เว้าไปแล้วเนาะเราคิดเอาแล้ว เรื่องหยัง ว้า เมื่อย ทั้งเว้าทั้งย่างข้อยเมื่อยพี่น้อง <laughs> แต่ก็อยากได้เนาะ อยากเฮ็ดอยากถ่ายให้เบิ่ง ความเป็นอยู่ ของคน ของชีวิตเมืองนอกเมืองนา หลายหลายคนก็ว่าม่วนหลาย เออ เอาชีวิตแต่ละมุมแต่ละแบบมาให้เบิ่งกัน บ่ถ่ายแต่ชีวิตศิวิไลซ์ดอกเด้ออยู่เมืองนอก เอาความลำบากมาสู่พี่น้องฟัง <laughs> เอามาแจกจ่ายกันเบิ่งหั้นล่ะ <laughs> มันสิได้รู้ไง มันสิได้รู้หลายมุมมอง สิเอาแต่ สิเอาแต่ความศิวิไลซ์มาหลายคนก็สิอยากมา <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถ่ายทุกมุม ถ่ายทุกมุมมองว่า มันเป็นจั่งใดแต่ละที่แต่ละหม้องแต่ละคน เจอปัญหาแบบใดอิหยังจั่งใดเนาะ บ่แม่นว่าสิโลกสวยอยู่ตลอด มันเป็นไปบ่ได้เดะ คนเราน่ะจะโลกสวยอยู่ตลอดเวลา มันก็มีมุมมืดมุมสว่างอยู่เดะเนาะ สิแหล้ว มันก็ ทุกสิ่งอย่างก็ขึ้นอยู่ที่เราคิดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> มีมืดมีสว่าง มีสุขมีทุกข์ อะแต่สิคิด อะแต่สิเว้า อะแต่สิ นึกฝันเอาล่ะ แล้วแต่โชคชะตาวาสนาผู้ใดหั้นล่ะ <coughs> แล้ว <laughs> มาเมืองนอกนี่วัด วัดดวงอีหลีเด้ วัดดวงกันเลยเด้อีหลีเด้ เว้าซื่อเถาะ ผู้ใดโชคดีก็ได้ดีไปเนาะ ผู้ใดเฮ็ดบุญมาหลาย ก็สุขสำบาย บ่ว่าอยู่หม้องใดก็สุขสำบายเบิด ผู้ใดเฮ็ดบุญมาน้อยก็คือว่า <laughs> ก็ลำบากคือ Rin นี่แหล้วเฮ็ดบุญมาน้อยแหม มันก็จั่งซี้ล่ะ ต้องย่างไปย่างกลับ ต้องช่วยเจ้าของ สิไปอาศัยคนอื่นบ่ได้เดะ <laughs> อาศัยสามีก็บ่ได้เดะ เพราะว่าอยู่บ้านเขาเมืองเขาเนาะ มันแล้วแต่คนเนาะ บางคนก็อาศัยผัวได้ บางคนก็อาศัยผัวบ่ได้ Rin อาศัยผัวบ่ได้เด้อ <laughs> Rin สู้ด้วยลำแข้งเดะ เป็นคนฮึด คนอึด จักสิฮึดจักสิอึด หมดซุอย่างเอาโลดล่ะ <laughs> เพราะว่าก็ดีเดะล่ะ มันเฮ็ดให้เข้มแข็ง โอ้ยเมื่อย <laughs> เมื่อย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 ขึ้นค้อยเดะบางหนึ่งหั้น ขึ้นค้อย ทั้งลุยหิมะทั้งขึ้นค้อย ตอนไปเฮ็ดงานมันไคอยู่เดะ มันลงค้อย ตอนกลับบ้านนี่ขึ้นค้อย หิมะก็ตกบาดนี้ <laughs> เอาเข้าไป มื้อนี้มันตกน้อยเดะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยหนาวเท่าใดดอก อากาศกำลังดีล่ะมื้อนี้ อากาศดีมือก็บ่แข็ง <laughs> ก็เลยจับมาถ่ายวิดีโอได้อยู่ พอได้อยู่ <laughs> ถ่ายให้เบิ่ง ความเป็นอยู่ของเมืองนอกแต่ละหม้อง <laughs> ใกล้ฮอดบ้านละ ย่างจากบ้านมา จากที่ทำงานมาบ้านก็ประมาณ สิบห้านาที ยี่สิบนาที ตีเบ็ดเสร็จซะ <laughs> ตีเบ็ดเสร็จก็ยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง ถ้าย่างเล่นๆจั่งซี้ยี่สิบอยู่ดอก ถ้าย่างเร็วๆสิบห้า แค่นั้นล่ะมันบ่ได้ไกลกันเนาะ โอ้ยเมื่อย <laughs> เมื่อยคักเมื่อยแน่ <laughs> คันย่างซื่อๆบ่เมื่อยเด้ คันทั้งย่างทั้งเว้ามันเมื่อยเมื่อย เอาแค่นี้ล่ะพี่น้องสิฮอดเฮือนฮอดซานล่ะ สวัสดีจ้า